หนึ่งแต้มมาแล้วพี่น้อง หนูนาตัวใหญ่เนาะ หนึ่งแต้มมาแล้ว
ตัวผู้เด้อ
นี่เป็นตัวผู้โอ้ใหญ่ตัดเนาะเนี่ย ได้เต้นตัวหนูท้องเขานี่เนาะ อืม ยังกินน่าสิพัก สวัสดีเด้อทุกคนเด้อและพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ช่องไซ channel เนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องไป ใส่กับเนาะกับหนูเนาะหนูนาหรือว่า หนูแดงเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหนูบ่แล้วเราก็สิไปซอดเนาะว่าสิมีบ่ อากามาถึงแล้ว มื้อนี้ไปกันสองคนเด้อ เอากลับไปเนาะ ลุ้นไปเนาะว่าไปนี้สิมีบ่อนที่ว่าใส่หนูหั่นบ่ ถ้ามีก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เด้อ กับเฮา จะเอาไปใส่ตัวหนูหั่นเนาะ สิบกระดับเนาะ สิบกระดับ ไปเด้อ เฮาก็ขี่รถจักรมา ไปเนี่ย เด้อไปลุ้นนะว่าสิมี หนูบ่ เอาเด้อพี่น้องนะ มันถึงอัน ที่พี่น้องเขาปลูก มะแตนหรือว่ามาเดินผักพวกนั้นเนาะ พี่น้องเขาจะมา เฮ็ดเนาะ ใหญ่เติบแล้วสิได้กินเนาะผักตัวเนี้ย เขาปลูกมะอึเนาะ มะอึกับสาลี ข้าวโพดอันเนาะ เขาก็สิไปใส่กระดับหนูอยู่ทางนี้เนาะ ทางนี้จะเป็น เขาจะปลูกตัวมันต้นเนาะ เขาจะปลูกตัวมันต้นจะมีหนูพวกหนูนาหรือว่าหนูผุนั่นกินเนาะ เขาก็ไปสอบเบิ่งว่าสิมี หนูนาหรือว่าหนูผุนั่นกินตัวมันต้นท่านบ่ นี่ ติดตามไปเด้อติดตามไปเอาไปใส่หัน จะมีตัวจะจะได้ตัวหนูบ่ ไปเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะมาขุบมันมันต้นก่อนเนาะ ขุบมันต้นก่อนเขาก็สิเอาไปใส่กระดับเนาะ เขาจะขุบถ้าขุบได้มันต้นเขาก็ สิเอาไปใส่กระดับเนาะ เขาจะใส่อยู่แถวนี้เนาะ อาจจะมีหนูผุบได้หนูดำเนาะ แถวนี้อาจจะมีเนาะหนูนาพวกนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงฮะ
No, no ต่อ
ได้อยู่เด้อ ตอนนี้ก็เป็นกินเนาะ กินแทนข้าวนี้ก็ได้เนาะตัวมันต้นอันเนี้ย เอาเลยทุกคนนะเอากา จี เอากาจะใส่กระดับยิ่งนี้นะ กระดับ จะใส่อยังนี้ เขาจะใส่อยู่นี้นะพี่น้องอันนี้จะเป็นหอยของตัวหนูผุบเนาะมาขุบกิน ตัวนี้เนาะนี่ มันตับเนาะตัวนี้ อันนี้จะจะเก่าหน่อยนึงนะเนาะ แต่ว่าใส่นี้กันได้อยู่เนาะอันนี้จะเป็นหอยของตัวหนูพุบนะพี่น้องนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเขากัดใส่อย่างนี้ พออ่า
Phao đấy, phao đấy.
เอาเด้อ เขากา ใส่ได้กระดับหนึ่งนะพี่น้องนะเอาไป ลุ้นไปนั่นกันเนาะว่าเดี๋ยวน้อยเขาไปทางนี้เนาะว่าสิมีอีกบ่ ไม่ขอเลยเนี่ย ไม่ขอเลย อืมดู อืม คน คนที่ชอบเราก็กูนะ Sa <coughs>
ทุกคนอันนี้ทุกคน อันนี้จะเป็น นี่ สงสัยอันนี้จะแม่นเนาะ ก็จะเป็นหนูหนูดำหรือว่าหนูผุดมากับไส้เนาะ แล้วทุกคนนะเขาจะ ใส่กระดับหนึ่งใส่อันนี้อ่ะ ใส่นี้เนาะ น่าจะมีตัวหนูผุดด้วยเนาะ เอาเด้อ อันนี้จะเป็นกระดับที่สองแล้วเด้อพี่น้องนะ เราจะไปใส่ที่อื่นนี่เนาะ
เอาทุกคนนะ อันนี้จะเป็นกระดับสุดท้ายแล้วนะ เขาก็ใส่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะกับหมดละเขาเอาแต่สิบกระดับมาเนาะ เอากะสิใส่นี้อันนี้จะเป็นหอยของตัวหนูกับเนี่ยตัวหนูกินนะ จะเป็นหอยของตัวหนูนั่น อืม ตัวหนูกินนั่นตัวนี้อ่ะ ไม่ไม่ดีเนาะ เขาก็สิใส่กระดับอยู่บนนี้เนาะใส่บนนี้เนาะ เอาละพี่น้องนะ เขาก็ ใส่กระดับมันเนาะเขาก็สิกำปั้นเนาะนะ มื้ออื่นตอนเช้าสิพาพี่น้องมายามเนาะ มื้ออื่นตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงไปหาแปดโมงเนาะพาพี่น้องมายามกระดับเนาะว่า สิมีตัวหนูพุดกินบ่ เอาก็ใส่กระดับหมดแล้วเด้อ หมดละ เอาก็สิกลับบ้านแล้วนะเจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องนะ มื้ออื่นเช้าสิพาพี่น้องมายามกระดับเด้อว่ากระดับเฮานี้ สิได้ตัวหนูให้พี่น้องเบิ่งบ่เจอกันนะพี่น้องเด้อ เด้อสวัสดีเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็ ตอนเช้าไว้เด้อนี่อากาศบ้านเฮา ยามหนาวเนาะ ยามหนาวอากาศบ้านเฮาก็เป็นอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าประมาณหกโมงเนาะหกโมงไปตื่นแต่เช้ามา ก็สิแจ้งแล้วเนาะไปเด้อเฮาไป ลุ้นกับดับเฮาเนาะว่าสิได้บ่ เฮาไปลุ้นกระดับเฮาว่ากระดับเฮานี้สิถึกตัวหนูผุหรือว่าตัวหนูนานบ่ ไปเด้อพี่น้องเด้อ คนนั้นวิญญาณกระดับแล้ว คนนี้ก็มาใส่เยอะบ่ได้ จะไปจ้องเหรอก็เลยนะ ตัวนี้กับได้เนาะ กระดับที่หนึ่ง ยังกระดับที่สองกัน
เออตัวนี้ก็บ่ได้เนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้ หูมันเมื่อๆเลยเนาะแต่ว่าบ่ทื่อเนาะ บ่ฮู้เนาะว่าสิมันบ่ออกติ
是
ปลาไปสองแต้มแล้วบ่ได้เนาะ ไปลุ้นต่อเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อนะว่าสิได้บ่ โอ้ย หนึ่งแต้มมาแล้วพี่น้อง หนูนาตัวใหญ่เนาะ หนึ่งแต้มมาแล้ว
ตัวผู้เด้อ
นี่จะเป็นตัวผู้โอ้ใหญ่เติบเนาะเนี่ย เออ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องหนึ่งแต้มเนาะหนูนาหั่น หนูนาพวกนี้อัน ใหญ่แน่เนาะ ไปลุ้นต่อเด้อ เออมันมันหนึ่งแต้มมาละ ตัวนี้บ่ได้เนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้ได้แค่หนึ่งแต้มเนาะ ไปเด้อเอาไปลุ้นตัวอยู่ถึงพุ่นเนาะว่าสิได้บ่ เอ้ยสองตัวนี้บ่ได้เนาะ หากมันมันกินเมื่อๆเนาะเดี๋ยวมันบ่มาอีกแล้วติคืนเนี้ย สองตัวนี้บ่ได้เนาะสองกระดับมันใส่ตัวนี้บ่ได้ เขาจะไปลุ้น สองสามกระดับอยู่ เตือนเนาะ ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้เนาะ ไปนะ
มาส่งมาส่ง
ได้แต่แต้มเดียวตัวเดียว ลุ้นตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องนะ โอ้ยบ่ได้อีเนาะ ตัวสุดท้ายแล้วบ่ได้เนาะ เกากระดับเนาะใส่น่ะ ได้แค่ตัวเดียวมื้อเช้านี้นะ หมูมันเลย มื้อแต่เช้านี้มา ใส่เกากระดับเนาะได้แต่ตัวเดียวฮะได้หนูนาตัวเดียวเนาะ <coughs> ยามกระดับเหมือนเรากะสิกลับบ้านนู่นนะพี่น้องนะ หมูมีหนูมาใส่แล้วเนาะ ได้แต่ตัวหนูท้องเขานี่เนาะ อืม ยังกินหน้าสิพาพี่น้องมาใส่กระดับอีกเด้อ หรือว่าสิพาพี่น้องไปยิงก็หลอกกินมันต้นเนาะ ก็สิกลับบ้านนี่นะพี่น้องเนอะ ใหญ่ต้นเนาะตัวหนูเนี่ย อันนี้จะเป็นไฮหรือว่า มันสำปะหลังของพี่น้องเฮาเนาะ ตัวนี้นะ พี่น้องเฮาอาจจะมาใส่กระดับหลายเต้นเนาะจึงบ่มีหนูแล้วเนาะ มาแต่เช้านี้ก็ได้แค่หนึ่งตัวนี้เนาะพี่น้องก็ดีเนาะดีกว่าที่บ่ได้เนาะ ดีก็ที่บ่ได้ ไปเด้อเฮากะกลับบ้านเลยพี่น้องนะ เราจะเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปใส่มันต้นเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ที่อยู่อยู่กับกดติดตามนะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ